และแล้วหลังจากที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานนะฮะ ในที่สุดเกมนี้เขาก็เปิดตัวละคร limited ตัวใหม่ให้เรามาสุ่มกันแล้วนะฮะ เก็บเพชรจน 73,000 แล้วฮะ มาดูกันว่าตัวใหม่นั้นเป็นตัวอะไรนะฮะ ราชาบอนส์แอนด์ไฟ ว้าว เฮ้ยนี่มันหล่อเท่จัดเลยนะวะผู้ชายเนี่ย โอ้ กิจกรรมแหละ เริ่มความรับเลย อ๋อ ผมนึกออกละ เกมนี้ผมเคยเล่นอยู่ฮะ มันให้เราเรียงแบบเขาเรียกว่าเราลากแล้วก็ให้มันเป็นแถวๆอะฮะ แล้วมันก็จะเคลียร์ไปเรื่อยๆ เกมนี้บอกเลยว่าหัวเราใช้ได้นะฮะ และอันนี้คืออะไร ไม่รู้ฮะ ช่างมันเถอะ นี่ ไฮยะ โคตรเก่งเลยนะว่ะ <laughs> เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอเล่นก่อนละกัน มาดูกันว่าจะได้สักกี่คะแนนฮะ โอ้โห เล่นมาตั้งนาน ได้อันดับ 40 100,000 อันดับหนึ่งไม่ไปเป็นล้าน เล่นกันได้ไงวะ ไปสุ่มตัวกันดีกว่าฮะ <laughs> กูรอโมเมนต์นี้มานานแล้ว ตัวใหม่ครับ เป็นสายแทงฮะ ชื่อว่านอร์ตันนะฮะ เฮ้ย แต่แม่งนะ ประเด็นคือแม่งโคตรเท่เลยว่ะ รับตั๋วกันฮะ ของฟรี แล้วมีของอะไรให้แลกบ้างฮะ อันนี้รับฟรีฮะ แลกมาเลยฮะ จะกดออกจากหน้าเมื่อกี้ กูเป็นคนสุ่มเฉยเลย เผื่อออก เผื่อออก อ๋อ ไม่ออก ไหนของแรกฮะ ก็ธรรมดาธรรมดาทั่วไป ไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวเล็งไว้แค่น่าจะตัวละครแล้วก็พวกแบบของเอาไว้อัพเลเวล แล้วก็แลกตั๋วมาเลยฮะ 60 ใบ หวังว่าเราจะสามารถปั้นพี่แกเขาได้ 3 ดาวนะ เพราะว่าเกมนี้ฮะ 3 ดาวควรเป็นพื้นฐานนะฮะ ควรจะต้องปั้นตัวใดก็ได้นะฮะ ให้ถึง 3 ดาวฮะ นั่นคือดีที่สุดนะฮะ จะดีกว่านี้ก็คือปั้นดาวปลุกพลังได้ แต่มันไม่น่าถึงแล้วฮะ สุ่มแค่ 60 โล โอเค นะ เรามีทั้งหมด 99 ใบนะฮะ แล้วเมื่อกี้เผลอสุ่มไป 1 แล้ว ไปครับ ขอลองดูแอนิเมชันกันหน่อย ผมเอาจริงว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา ผมไม่เคยดูแอนิเมชันเลย เพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้เลยว่า อันไหนคือการันตี SSR เอ๊ะ ทำไมมันดูมีเอฟเฟกต์ SR ป่ะ โอ้โห <laughs> ม่วงอย่างนี้ไม่น่าใช่ อ่ะ โลที่2 ขอดูอีกสักที เนี่ยมันดูเหมือนแบบตัว SSR ออกมาเลยอะเอฟเฟกต์อะ เนี่ยสีม่วงแจ๋เลย มา roll ที่3ให้โอกาสดู cutscene อีกทีนึง อ่ะ มันดูยังไงว่าได้ SSR วะ เนี่ยเอฟเฟกต์มันดูแบบลุ้งๆอ่ะหรือว่ามันเป็นเพราะแสงสีม่วงตัวเมื่อกี้ป่ะ skip เลยอ่ะ roll ที่4กูไม่ดูละเนี่ยพอไม่ดูปุ๊บกูได้ SSR แล้วมาแล้วครับนอตัน อย่างที่ ข้าไม่นามว่านอตัน ได้มาแล้วฮะ ต่อไป roll ที่5ฮะ จะหมดแล้วนะเหลืออีก5 roll นะ แล้วมาจังหวะนี้ นอตันด้วย สวยจัด อุ้ย <laughs> เดี๋ยว โอ้โห นึกว่าได้นอตันอีกตัว
払えるでしょう。
มันตัวอะไรนะตัวนี้ มินาโมโตะจีซี ทำไมไม่ออกนอตัน2ตัวไปเลยวะคือเท่เลยอะเมื่อกี้เอาแล้วมาต่อ roll ที่3แล้วออกนอตัน วันนี้ดวงมันมาวะ3 roll 3 roll ออกรัวๆ ภาพหายากวะ โอ้ยเกลือละ โอ้ no โอเคเรียบร้อยเกลือตั๋วหมดแล้ว อ่ะรับเพชรมาฮะ อ่ะรับของฟรีได้จดหมายบุพเพมา2อ่ะอีก9 roll ฮะเรามาสุ่มดูฮะเผื่อจะฟลุก ได้ นอตันมา1ตัวนะฮะ โอ้โห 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 แม่งไม่มี SR เลย โอ้โห
見習い専門員のゼルマよ。
เค็มแบบปิ๊ดปีนะฮะแล้วก็ได้เลือกอุปกรณ์ดาบมาอันหนึ่งนะฮะอันนี้ดีอยู่ แล้วก็อัพดาวเลยฮะ เดี๋ยวก่อนอัพดาวฮะเรารับเพชรกันดีกว่าของฟรีของฟรีแค่ไม่เอามา โอเค โอ้โหถ้าได้อีกตัวหนึ่งมันปั้น3ดาวได้อ่ะ โอ้เสียดาย แล้วมี skin ด้วยวิอย่างที่ แต่ skin เกมนี้อย่างว่ามันเติมฮะเพราะมันบวกค่าสถานะด้วย และเอ้ยได้ตั๋วฟรีมา10 โลลองสุ่มปะล่ะ เอ้ย โอ้ย ได้ไง โอเคได้3ดาวอะพอดีเป๊ะเฮ้ย
俺は君の味方。
อุ้ยได้นี่มา ซู เอาจริงว่าผมเล่นเกมนี้ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้นะฮะ <laughs> ไปครับ อัพขึ้น3ดาวเลย ใช้ได้ฮะ100โลขึ้น3ดาวพอดี เจ๋งเลยฮะ ก็ต่อจากนี้ก็น่าจะเก็บเรื่อยๆฮะ แล้วก็ได้มาอีก20ใบ อันนี้เก็บไว้ตู้หน้าดีกว่าฮะ แล้วก็เหมือนจะเห็นมีตัวเป็นตัวใหม่เข้ามาด้วยนะ ชื่อว่าอะไรนะ คอนเจลินตันอะไรสักอย่าง นะฮะ มาเดี๋ยวผมว่าผมสุ่มจนกว่าจะได้ดีกว่าฮะ ไหนๆเราก็มีเพชรเยอะแล้ว ก็สุ่มแบบสะสมตัวละครให้มันมีใน ID ไงแบบเท่ๆอะไรเงี้ยแบบ เอ้ยผมมีตัวละครนี้แล้วนะฮะ สุ่มมาสะสมไว้แล้วมาแล้ว โอ้โห มันชื่ออะไรนะ ลิงเกอร์ปะถ้าจำชื่อไม่ผิด อ๋อ ฟิงเกอร์ เฮ้ย มันจะเปลืองเพชรนะ มันโลละ 2,500 นะ แล้วมาแล้ว จังหวะนี้
僕の名前はコンスタンティン。
เฮ้ย
かつて炎の山の頂にいたり、聖堂の海を
ทำไมเสียงมันดูออกผู้ชายวะ หน้าปกมันเป็นผู้หญิงนะ ทำไมเสียงมันออกผู้ชาย ไปส่องแป๊บ
神様の偶像したよ。
เนี่ย หน้าปกมันแบบผู้หญิงจัดเลยนะ ดูดิ แป๊บนึงนะมัน รับเพชรก่อน ผู้ชาย โอ้โห